ทีนี้เรามาดูเรามาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวคุณกิรติเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็ ก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะนะคุณกิรติแต่พอจะรู้จักคุณกิรติบ้างจากหน้าข่าว
อืม
คุณกิรติเนี่ยก็อยู่ที่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็เป็นนายใหญ่แหละนะ
อืม
เป็นนายใหญ่คุณกิรติกิจมานะวัฒน์ค่ะก็ลาออกจากตำแหน่งนะคะ เนื่องจากว่ามีความเชื่อมโยงบางพรรคการเมืองที่ไม่ใช่พรรคแกนนำรัฐบาลไปเชื่อมโยงพรรคการเมืองบางพรรคที่ไม่ใช่แกนพรรคแกนนำรัฐบาล
อืม
พรรคอะไรคะ
คือคุณกิรติเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้อำนวยการ สมัยรัฐบาลปลายปลายรัฐบาลลุงตู่
เป็นของอะไรคะ
อ่า อ่ากรรมการผู้อำนวยการบริษัทท่าอากาศยานไทย
อ๋อหมายถึงว่าเชื่อมโยงกับลุงตู่ถูกไหมคะ
เอ่อเชื่อมโยงกับลุงตู่ตอนนั้นก็คือภูมิใจไทยนั่นแหละคุมคมนาคมอยู่ไงศักดิ์สยามชิดชอบ
อ่ะแล้วมาเกี่ยวอะไรกับกับลุงตู่ล่ะคะ
อ่าหมายถึงว่าเป็นเป็นรัฐบาลในช่วงนู้น
ก็คือเขาคือเชื่อมโยงกับภูมิใจไทยใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นภูมิใจไทยใหญ่อยู่เพราะว่าลุงตู่เขาก็ให้เกียรติ
ภูมิใจไทยใช่เออ อย่าอยู่ อ่าก็คุมไป
ให้ศักดิ์ศรี
อ่า
ให้อยู่ด้วยกันอย่างพร้อมสรรพนะคะสามัคคีเพศคำฉันกันอ๋อคุณกิรตินี่ก็มาจากสายภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยน่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ไปเป็นใหญ่ที่ทอท
อืม ทอท
มีหน้าฝากหลานทำงานไม่ได้ อะไรนะฉันบ่นอะไร
<laughs>
คือ ก็ว่ากล่าวหาว่ากิรติเนี่ยไปเชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยแหละ
คือไม่ใช่คนของเขาอะเออ
เออคุณกิรติก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราว่ายังทำงานอยู่ แต่บอกอังก็มีกระแสว่าลาออกไปแล้วนี่ถูกบีบเช้าบีบเย็นอย่างนี้เครื่องบีบอ้อยเลย
อืม อืม
คือถ้าเป็นอ้อยก็ถูกบีบน้ำแห้งไปแล้วจ้าอืมเออ
เหลือเหลือแต่ซาก
ทีนี้อิสำนักข่าวอิสราเนี่ยใช้แหล่งข่าวนะคะท่านผู้ชมคะ บอกว่าและแหล่งข่าวตลกตลกนะคะคุณคุณก้องค่ะกับคุณท่านผู้ชมคะพี่น้องทั้งหลายคะคือแหล่งข่าวเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นแหล่งข่าวจากทอทเองนั่นแหละค่ะ
<laughs> อืม
ก็แสดงว่ามีคนถือมีดเสียบคุณกิรติอยู่บอกกับคุณอิสราว่าคุณกิรติเนี่ยยื่นหนังสือลาออกแล้วจาก ยี่สิบสี่ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม มีผล ยี่สิบสี่ เมษายนคือลาออก สามสิบ วันตามกฎหมาย ไม่บอกเหตุผลและจะนำหนังสือลาออกไปสู่ที่ประชุมบอร์ดทอท ยี่สิบสาม เมษายนก็คือพรุ่งนี้ คาดว่าจะมีการอนุมัติไม่ใช่คาดนะคะเขาอนุมัติตั้งแต่ยังไม่ได้เขียนใบลาออก
อนุมัติแน่นอนใช่ใช่ เขาเขาเขาเซ็นรอไว้แล้ว <laughs> รอหนังสือมาเฉย
จริงๆเขาเขียนใบลาออกให้คุณกิรติใช่ไหมคะ
เออ <laughs> ใช่ ใช่
แล้วให้คุณกิรติเซ็นเสียแต่โดยดีอ่าก็แหล่งข่าวบอกว่าขั้นตอนหลังจากนี้ไปนี่บอกขั้นตอนเสร็จเลยนะแหล่งข่าวเนี่ยแหมเธอนี่เจ้ยแจ้วนะ
เออ <laughs>
แหล่งข่าวบอกว่าเขาลาออกแล้วอืมพอลาออกแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะก็จะมีการตั้งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ออกไปก่อนก็คือตั้งรักษาการแทนคุณกิรติ
อืม
นะคะโดยมาจากสองแนวทางคือหนึ่งให้กรรมการพิจารณาคณะกรรมการคือบอร์ดของทอททั้งหมดเนี่ยเอ๊ะคิดพิจารณานะคะว่าจะเอาใครดีนะมา มาเอาเอาผู้ดำรงตำแหน่งแบบผู้อาวุโสสูงสุดดีไหมมันรักษารักษาการเนี่ยเรายังไม่ต้องใช้สมองน้อยนิดของเราที่ที่เชื่อมจิตอยู่กับคุณทักษิณนะนะนะ
อืม
เอ่อคิด แล้วก็เออรักษาการแล้วก็อาจจะเอาผู้อาวุโสสูงสุดขึ้นมาก่อนดีไหมเพราะคนพวกนี้เขาชอบขึ้นมารักษาการ
อืม
และตอนเอาเขาลงเนี่ยเขาจะไม่มีปากมีเสียงใช่ป่ะ
อืม
สอง พิจารณาจากความต้องการของฝ่ายการเมือง ไอ้คนมันเป็นแหล่งข่าวให้พี่เกณฑ์สำนักข่าวอิสระจากทอทเนี่ยมันต้องเป็นคนที่แบบว่า hardcore มาก มันบอกเลยกีรติเขียนใบลาออกแล้วหนึ่งเดือน
อืม
สองคือเอาผู้อาวุโสขึ้นมาหรือไปถามฝ่ายการเมืองว่าจะเอาใครอ่าถามฝ่ายการเมืองจะเอาใครโดยพิจารณาจากกรรมบอร์ดในทอทเนี่ยเขาก็จะถามบอร์ดในทอทว่าเออฝ่ายการเมืองจะถามว่ามีใครบ้าง
อืม
คาดว่าจะมีผู้ที่มาจากผู้ดำรงตำแหน่งรักษาการคือ ในวิม
อืม
วิมรุ่งวัฒนจินดากรรมการอิสระ เป็นกรรมการอิสระด้วยนะและเป็นคณะทำงานนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง อ่าวิมเนี่ยคุณวิมรุ่งวัฒนจินดาเนี่ย จะนั่งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอทค่ะ ซึ่งสมประโยชน์มากทางทอทก็เวลคัม ทาง ฝ่ายการเมืองก็ยินดีส่งไป
การเมืองก็แฮปปี้อ่า
ทีนี้ตามพรบการท่าเนี่ยนะคะมาตรา ยี่สิบหก ในกรณีที่ผู้ว่าการไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้หรือตำแหน่งผู้ว่าการว่างลงและยังไม่ได้แต่งตั้งให้กรรมการแต่งตั้งพนักงานคนใดคนหนึ่งรักษาการแทน ทำหน้าที่เดียวกันเว้นแต่อำนาจหน้าที่ไม่มีคือไม่มี authority อ่ะวันนี้อ่าส่วนคุณสมบัติก็ต้องไปหากันต่อไปนะคะเขาก็ต้องประกาศรับ
อืม
การประกาศรับก็คือมีความรู้ความสามารถในการบริหารธุรกิจการบินและการท่าอากาศยานไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการที่กระทำกับทอทหรือแข่งขันการทั้งทางตรงทางอ้อมมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าได้คุณสมบัติมาตรฐานสำหรับกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ สำหรับในวิมเนี่ยเป็นคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระในทอทด้วยนะคะก็คือเป็นผู้อาวุโส
อืม
สูงสุด ทีนี้ต่อจากวิมนี่คืออาวุโสขนาดไหนวะ <laughs> ถ้าวิมอะไรมันอาวุโสสูงสุดในทอทเนี่ยกรรมการอิสระและอาวุโสสูงสุดตามข้อหนึ่งเนี่ยนะ
อ่า
ข้อสองฝ่ายการเมืองโอเคนี่ฝ่ายการเมืองโอเคอยู่แล้วไงเพราะเป็นอยู่ในทีมนายกอุ๊งอิ๊งไง
อ่าอ่าคุณสม
และก่อนหน้านี้อยู่ในทีมนายกยิ่งลักษณ์และก่อนหน้านี้อยู่ในทีมนายกทักษิณ
อืม ทักษิณอ่า
เอ่อคือจะเอาอะไรอีกข้อสองผ่าน
ข้อสองผ่านข้อเดียวนี้ก็ถือว่า
ผ่านหมด
คุณสมบัติหมดแล้วครบถ้วนกระบวนความอืม
ผ่านหมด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 จนขึ้นเครื่องได้อ่ะ
อืม
เอ่อส่วนในวิมเนี่ยนะครับ จบจากปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตราม แล้วก็เรียนวปอรุ่นห้าสิบสี่ นะคะแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นบอร์ดในรฟท กรรมการอิสระและกรรมการกำกับดูแลใน พี ที ที จี ซี แล้วก็วินแคปิตอลอ๋ออยู่เป็นอยู่ในวินแคปิตอลนี่หรอ
อืมใช่
เออ วิม รุ่งวัฒนจินดาต่อแต่นี้เป็นต้นไปต่อแต่นี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนทั้งในทั้งในแนวหน้าออนไลน์ข่าวเที่ยงเวลานี้และทุกคนที่นั่งอยู่ในบริษัทนี้และกองจงเรียกพี่ว่าคุณพี่อัญชลีไพรีรักษ์ ให้เรียกชื่อเต็มๆพี่ว่าคุณพี่อัญชลีจะมาเจ๊ปองพี่ปองน้องปองไม่ได้แล้ว
โดนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าวิมขึ้นเป็นรักษาการทอทอให้เรียกว่าคุณพี่อัญชลีไพรีรักษ์
เขาจะเอาพี่ไปทำอะไร
ไม่ <laughs>
<laughs>
กูตีกินไป
นะ เออนะผมเห็นในพวกน้องๆนักข่าวบางสำนักนี่เรียก น้ำยาขัดห้องน้ำ
อุ้ยฉันไม่เคยวิมจ้าพี่ไม่เคยนะ
เออ
ไม่ว่าจะต่อหน้าและรับหลังพี่เรียกคุณวิมเสมอ
เออ
อ่ะจริงสาบานต่อหน้า
เราก็สงสัยว่าเอาไปเรียกไปเรียก
สาบานต่อหน้าไฟเนี่ยไฟพระจันทร์เนี่ยเนี่ย
<laughs> ไปเรียก
ถ้าพี่ไม่พูดอย่างนี้นะขอให้ไฟแตกพี่ซื้อใหม่สองหมื่นแปดอ่ะจริง
เออ เออ ถามว่าเอาแล้วไอ้ไปเรียกเขาเรียกพี่เขางั้นได้ไงอ่ะอ๋อก็พี่ พี่ไม่เคยใช้เหรอไอ้ผงขัด
ไม่ไม่ไม่อย่าด้อยค่าคุณวิม
เออ
คุณวิมมีความสามารถในการบินการพาณิชย์พี่เนี้ยนะรักวิมเสมอ ไม่ว่าจะเมื่อไหร่
เอ๊ะ เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการบอกว่าวิม
ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ <laughs>
ข้องเกี่ยวอะไรว่ากับการท่าอากาศยานเนี่ยมีประสบการณ์ตรงไหนยังไง
ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ <laughs> อย่าไปเชื่อน้อง
<laughs> อ่า
พอคนเรามันจะได้ดิบได้ดีได้ได้ถือชายจีวรน้องอ่ะได้ถือชายจีวรน้องอ่ะเออคนมันจะอิจฉา
อิจฉากันเออ
คนมันจะอิจฉาขายน้ำตาลโตนดไป
<laughs> เออนะปีนต้นตาลไป
ชีวิตนี้เออฉันจะไปขายเครื่องบินแล้วฉันจะเป็นนายหน้าขายเครื่องบินคนต่อไปแข่งจากคุณนายราศีชชีอัญชลีเนี่ยแหละว่าต่อจากคุณนายราศีกับมาดามแม่อัญชลีนี่แหละต่อแต่นี้เป็นต้นไปจงเรียกฉันว่าพี่แฟงเอ้ยไม่ใช่
อืม
<laughs> พี่บอ อย่าเรียกฉันว่าคุณแม่แฟงอีกต่อไปจงเรียกฉันว่าคุณพี่อัญชลีจำไว้เลยใครไม่เรียกฉันว่าคุณพี่อัญชลีเธอตายแน่อืม
เออ
พี่ปองขาหาที่คุยกับพี่ต้อยสนธิยาไม่เจอฉันยังไม่เจอเลย <laughs> อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นพวกเธอระวังเถอะเขาจะฟ้องเอา วิมกับพี่นี่สนิทกันมากนะจะบอกให้ ไม่มีใครสนิทกับวิมเท่าพี่และไม่มีใครสนิทกับพี่เท่าวิมจริงวิมกับพี่สนิทกัน นับจากนี้อีกสามวันข้างหน้าอีกสามเพลาข้างหน้าวิมจะต้องมาหาพี่แน่นอน พี่อยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองนะหกสิบหก เลี้ยวเข้ามาเลย อย่าเลยไปนะเลยไปเป็นไต้หวัน <laughs> ถอยมาหน่อยแนวหน้าออนไลน์ พี่หวังว่าวิมจะมาเยี่ยมพี่สักวันหนึ่งนะอืมอย่ามามือเปล่านะน้องนะ หยิบเอาเมล็ดข้าวที่ปลูกไว้แถวทอทอมาฝากพี่ด้วยอืม ประวัติก็ทำงานเยอะนะเธอ มีความเชี่ยวชาญเยอะอ่ะวิมวิมก็เป็นนักข่าวค่ะ ที่ที่ที่พูดจาโอ้ลมปฏิโลมได้เนี่ยเพราะน้องก็เป็นนักข่าว
อืม
เคยจัดรายการวิทยุสถานสถานีเดียวกันเออแต่เป็นคนน่ารักนะขยันขันแข็งพูดเพราะ แล้วก็ เป็นคนแบบประสานสิบทิศน่ะ
อ่าสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ดังอยู่นะประสานสื่ออ่า
ประสานสื่ออ่าตอนคุณยิ่งลักษณ์ไม่อยู่เนี่ยเขาก็ประสานสื่อคุณแล้วก็ประสานคุณไปเยี่ยมคุณยิ่งลักษณ์อ่ะอยู่บ่อยๆไปดูแล
อืม
ไปดูแลรับใช้ใกล้ชิดแต่นับถือเลยนะไม่ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะลุชุโชติช่วงชัชวาล <coughs> จะรุ่งโรจน์ยังไงหรือจะตกต่ำแค่ไหนวิมก็อยู่ตรงนั้น ก็ไม่เคยไปไหน
อืม
ก็ไม่เคยไปไหนเออเขาก็อยู่คนนี้เขาเชื่อถือและศรัทธาในคุณทักษิณก็อยู่ตรงนั้น อืมตรงนั้นไปแล้วว่างๆก็เจอกันนะน้องนะอืม